โค้ชพลังจิต 5D ปฏิวัติจิตใต้สำนึก จันทร์สถิธรรมเพ็ญสุขครูทางจิตวิญญาณยุคใหม่ การตระหนักรู้ที่ยิ่งใหญ่เปรียบได้กับการค้นพบศักยภาพอันเร้นลับที่แสนมหัศจรรย์ในตัวเอง ในยามที่ผมอยู่กับตัวเองบนเบาะสมาธิในที่เงียบสงบในที่ใดสักแห่งในโลกหรือขณะที่ผมอยู่ในถ้ำเร้นลับของวัดทิเบตโบราณ ผมมักรู้สึกเสมอว่าผมได้หลุดพ้นจากความวุ่นวายสับสนภายนอกสิ่งรอบตัวเหล่านั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับผมอีกต่อไปแม้ว่าก่อนหน้านี้ เราอาจตะเกียกตะกายไขว่คว้าแสวงหาความมั่นคงแสวงหาความสะดวกสบายหรือแสวงหาการยอมรับจากผู้คนรอบข้างแต่เมื่อเรามาอยู่กับความเงียบสงบอย่างแท้จริงเมื่อนั้นเราก็จะรู้สึกได้ว่าเรากำลังอยู่ในสภาวะหลุดพ้นจากความปรารถนาเหล่านั้นอย่างสิ้นเชิงเราไม่ต้องการให้ใครมายอมรับเราเราไม่ต้องการต่อสู้กับใครเราไม่ต้องการแข่งแย่งแข่งขันกับใครความรู้สึกเหล่านั้นจะทำให้เราหลุดพ้นจากพันธนาการทำให้เรารู้ว่าเราต้องมีหรือไม่มีอะไรนี่คือสิ่งที่แท้จริงจริงแท้สำหรับ กับการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ฉะนั้นก้าวแรกของการโค้ชตัวเองในระดับ 5D มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1D Dimension ที่ 1 คือค้นพบจุดยืนใหม่หรือการค้นพบจุดยืนใหม่ให้กับตัวเองเป็นจุดยืนที่จำเป็นต้องหลุดพ้นคุณผู้อ่านอาจจะมีคำถามหลุดพ้นจากสิ่งใดล่ะหลุดพ้นจากความวุ่นวายความสับสนความรู้สึกที่ต้องเป็นอย่างที่คนอื่นอยากให้เป็นหรือว่าหลุดพ้นจากความรู้สึกที่เราเคยชินหลุดพ้นจากแบบแผนที่เราคุ้นเคยจากความรู้สึกที่เราคาดหวังจากความรู้สึกที่ไม่มั่นคงจากการหากระบวนการต่างๆนานาเพื่อให้เรารู้สึกว่าตัวเรามีเกราะกำบังหรือตัวเราเหนือกว่าผู้อื่นนี่คือคำตอบเมื่อใดก็ตามที่เราค้นพบจุดยืนของตนเอง สิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้จะไม่มีความสำคัญสำหรับตัวเราอีกต่อไปความรู้สึกใหม่ที่เกิดขึ้นมาทดแทนก็คือเราจะรู้สึกสงบมีความประณีตมีความสว่างไสวและมีความปลอดภัยในตัวเองจุดยืนใหม่คือการปลดปล่อยทุกอย่างออกจากภายในปลดปล่อยตัวเราออกจากความกลัวออกจากความคิดออกจากการกระทำและออกจากอารมณ์เพียงแค่ปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างที่ติดค้างอยู่ในใจออกไปได้เราจะเป็นอิสระตื่นรู้เบิกบานและเมื่อนั้นเราจะได้จะพบกับจุดยืนใหม่นี่ซึ่ง ไม่เพียงปลอดภัยแต่มันเสมือนป้อมปราการที่คุ้มครองตัวเองให้หลุดพ้นจากความฟุ้งซ่านและความหวั่นไหวในสิ่งต่างๆที่รุมเร้าทะลักไหลเข้ามาในใจเราได้อย่างง่ายดาย dimension ที่ 2 2D คือการเข้าถึงความสงบจากการที่เราปล่อยว่างจากความรู้สึกที่ว้าวุ่นหลงเดินจะเกิดการเปลี่ยนแปลงภายในใจของเราค่อยๆคลายความอึดอัด ความฟุ้งซ่าน ค่อยๆสลายไปสภาวะที่เราต้องดิ้นรนไม่มีอีกแล้ว จากตัวละครที่โลดแล่นกลายเป็นผู้เฝ้ามองอย่างมีความสุขสัมผัสความเป็นอิสระไม่กดดันกับสิ่งใดๆและก็ไม่ดิ้นรนอีกต่อไปความลับของ dimension ที่ 2 คือการปล่อยวาง เมื่อปล่อยวางได้ ปล่อยเป็น ปล่อยวางเป็นหัวใจที่ยิ่งใหญ่ก็จะเป็นอิสระอย่างแท้จริง Dimension ที่ 3 3D คือความเงียบและความว่างเมื่อเราเข้าถึงความสงบได้มากเท่าใดเราก็จะสัมผัสกับความเงียบและความว่างได้มากเท่านั้น เมื่อตัวเราอยู่ท่ามกลางความสงบและการผ่อนคลายอย่างแท้จริงจิตเราก็จะสว่างไสวเหมือนเทียนที่จุดขึ้นท่ามกลางความมืด แม้เป็นเทียนแค่เล่มเดียวแต่ทำให้ถ้ำที่เราอยู่ สว่างไสวขึ้นมาขณะเดียวกันความเงียบสงัด ไร้เสียงระหว่างที่เราสนทนากับตัวเองทำให้เราค้นพบความสงบและสว่างได้อย่างเหลือเชื่อความเงียบและความสว่างคือสิ่งเดียวกันความเงียบและความว่างทำให้เกิดความสว่างหากเราใช้ความเงียบบรรลุถึงพื้นที่แห่งชีวิต เราก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรมากกว่าการปล่อยวางจากทุกสิ่งเรารับรู้ได้ว่าจิตของเราขยายออกไปอย่างไร้ขอบเขตเหมือนท้องฟ้าที่ไร้เมฆหมอกขวางกั้นเป็นประสบการณ์ของการเข้าถึงภายในที่รื่นรมและมหัศจรรย์ Dimension ต่อไปเป็น ยังไม่ถึงการได้อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริงทำให้เราขยายขอบเขตการรับรู้ของจิตภายในได้อย่างกว้างขวางและสามารถสวนกระแสโลกภายนอกที่เต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวายได้อย่างง่ายดายในขณะที่อยู่กับความเงียบความว่างของเราจะสั่นสะเทือนและรู้แจ้งและสงบได้อย่างลึกซึ้งทั้งหมดที่กล่าวถึงนี้คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ภายในจากการปลดปล่อยตัวเองไปสู่ความเงียบและ ความว่าง Dimension ที่ 4 4D คือเสียงภายในเมื่อเข้าถึงภายในของเราได้จริงเราจะได้ยินเสียงภายในของเราซึ่งเป็นเสียงของความคิด เสียงของความรู้สึก เสียงของอารมณ์สุข เสียงของอารมณ์ทุกข์หรือแม้แต่เสียงหัวเราะในขณะที่เราได้ยินเสียงภายในบางครั้งเราอาจจะเปล่งเสียงหัวเราะ <laughs> เพื่อปลดปล่อยความสุขหรือบางครั้งก็เป็นเสียงร้องไห้เพื่อปลดปล่อยความเจ็บปวดหรือเป็นความโศกาอาดูรซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นได้บ่อยครั้งที่ผมทำการโค้ชพลังจิตผู้อื่นมักได้ยินเสียงสึกสะอื้นคร่ำครวญเสียงทุกข์ทรมานหลั่งไหลพรั่งพรูมาจากพวกเขาตั้งนั้นผ่านการร้องไห้เลยหยดน้ำตาที่ไหลรินแต่แปลกแต่เป็นที่เรื่องแปลกที่ว่าเมื่อสิ้นสุดร้องไห้ทุกกระทมมันก็ขจัดปัดเป่าเป็นการสื่อสารการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่หลุดพ้นไปจากตัวตนเดิม ผู้คนที่มาบำบัดกับด้วยโค้ชพลังจิตจะรู้สึกถึงการปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างที่จิตค้างในใจมันนานแสนนานซึ่งมันมาเพราะความรู้สึกซาบซ่านปิติไปทั่วทั้งตัวเหมือนได้รับความรู้สึกอีกครั้งหนึ่งจากการที่ได้ปลดปล่อยเสียงร้องหรือเสียงหัวเราะออกมา จิตวิญญาณอันอ่อนโยนที่เผยตัวขึ้นใน dimension นี้ทำให้เรารู้สึกได้ว่าประสบการณ์แห่งเสียงภายในของเราปลดปล่อยตัวเองเกิดจากความสงบและจิตวิญญาณเมื่อมาถึงในระดับนี้แล้วเราก็จะรู้สึกว่า ตัวเราเองได้รับการฝึกฝนสูงขึ้นอีกขั้นหนึ่งต่อไปเป็น dimension ที่ 5 5D คือความรู้สึกตื่นรู้เบิกบานเมื่ออยู่ระหว่างการโค้ชตัวเองในระดับจิตที่ลึกซึ้งไม่ว่าช่วงเวลาของการอยู่ในเงียบๆในถ้ำหรือการนั่งสมาธิก่อนนอนอยู่กับความคิดของตัวเองระหว่างเดินทางมองขุนเขามองหนทางมองผู้คนหรือแม้แต่สัมผัสลมหายใจเข้าออกอย่างต่อเนื่องทำให้เราได้สัมผัสกับจิตวิญญาณภายในของเราในที่สุดเราก็สามารถรับรู้ว่าการตื่นรู้เบิกบานเกิดขึ้นได้จากการ ปล่อยวางความคิด เข้าใจความรู้สึก เผชิญหน้ากับอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นตลอดเวลาการเพาะบ่มของประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้นี่เองทำให้เกิดพลังการตื่นรู้ภายในของเราเติบโตขึ้นทำให้พลังการตื่นรู้ภายในของเราเข้มแข็งและส่องสว่างท่ามกลางใจเราคุณผู้อ่านสามารถเลือกวิธีการโค้ชชีวิตในระดับ 5D ทั้ง 5 แบบนี้ได้ด้วยวิธีการฝึกฝนตัวเองซึ่งทำให้เข้าใจตัวตนเก่าที่สับสนวุ่นวายทำให้เข้าใจตัวตนเก่าที่ดำรงอยู่ในความโลกใบเดิมด้วยความกลัว แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณผู้อ่านได้รับการทดแทนด้วยตัวตนใหม่ที่เต็มไปด้วยสติปัญญาตระหนักรู้เบิกบานซึ่งเกิดจากการเข้าใจและมองเห็นจิตวิญญาณภายใน จะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่คุณผู้อ่านสามารถปลดล็อกโลกใบเดิมของท่านได้อย่างสิ้นเชิงนี่คือที่มาของโค้ชพลังจิต 5D ซึ่งเป็นการเข้าสู่การปฏิบัติเพื่อค้นพบสัจธรรมภายในตัวเองเช่นเดียวกับผมที่ได้พบสัจธรรมชีวิตผ่านกาลเวลาที่ถ้ำเร้นลับในภูเขาหิมาลัยบัดนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณผู้อ่านจะมีโอกาสได้เข้าถึงการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่สุดยอดที่สุดได้ด้วยตัวเองและนี่คือเส้นทางการค้นพบตัวเองจากลมหายใจจากจิตวิญญาณและจากสติปัญญาของตัวท่าน